ไอ้เสมครับ
ว่า
ผมอยากได้รถเก๋งเครื่องทนทนผมเดินทางไกลผมใช้งานหนักครับพี่แนะนำผมหน่อย
เอาที่ทนที่สุดเลยไหม
ครับพี่
อยากรู้ไหมว่าต้องรุ่นไหน
รุ่นไหนครับ
ไอ้เสมแนะนำเลยเมื่อกี้นี่อยากได้รถเก๋งที่เครื่องทนที่สุด
ครับผม
ใช้งานหนักแสดงว่าทำงานเรื่องเอกสารทำสัญญาหรือว่าเดินทางต่างจังหวัดบ่อย
ใช่ครับ
ต้องใช้รถเก๋งแล้วก็เดินทางไกล มันก็ต้องรุ่นนี้ครับนี่เลย ALTIS ทนถึกใช้งานหนักหนักจริงวิ่งเป็นล้านก็ไม่พังเพราะอะไร
เพราะอะไรครับ
ถ้าไม่ทนจริงมันไม่ออกมาทำแท็กซี่หรอกครับ
อืม
รถรุ่นนี้ ทนขนาดเขาต้องมาทำแท็กซี่เพราะอะไรแท็กซี่มีทั้งกะกลางวันกะกลางคืนมันได้พักไหม
ไม่ได้พักเลย
ไม่ได้พักมันวิ่งทั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยแสดงว่ารถรุ่นนี้ทนจริงนะเมื่อกี้นี่ขอทนก็ต้องALTISครับแต่รถคันนี้เป็นรถบ้านนะ
ครับ
รถบ้านไม่ใช่รถแท็กซี่นะแต่เสียงเปรียบเทียบว่ารุ่นนี้มันทนนะทนจนเขาไปทำแท็กซี่ไม่งั้นถ้าไม่ทนจริงเขาไม่ทำแท็กซี่หรอกใช่ไหม
ครับ
นะและก็นี่นะผ่อน 6,000 ตลอดสัญญายังไม่พอ ยังไม่พอ
อะไรครับ
ไอเสมแถมอีกมอเตอร์ไซค์เวฟ 110i ป้ายแดงพร้อมเล่มทะเบียนรถคันนี้ ซื้อเงินสดได้เลยซื้อเงินสด แต่ ซื้อเงินสดลูกค้าผ่อนคันนี้คันเดียวผมโอนคันนี้ให้เลยโอเคไหม
โอเคครับ
ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญาโคตรสุดไอเสมรถซิ่งจัดให้โตโยต้าALTISรถปี 2018 เครื่อง 1.6G ตัวท็อป สุดไหม
สุดครับ
แถมเก่งพิมพ์คำว่าโคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
ไอเสมรถซิ่งกันของแท้ไอเสมรถซิ่งกันของจริงคนจริงคำไหนคำนั้นทำได้จริงแจกจริงบอกว่าจะให้ก็ต้องให้โอเคไหม
โอเคครับ
เกียร์ออโต้ปุ่ม push start ตัวท็อปครับ ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา นะไม่70,000 โลโอ้ไม่น้อยมาก ไม่น้อยมากวัยรุ่นเอ๋ยล้อแม็กลมควันดำรถไม่เคยติดแก๊สด้วยรถมือเดียวการันตีครับ การันตีสีบรอนซ์เงิน ต่างจังหวัดซื้อได้บริการทำสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงหน้าบ้าน เบาะหนังหรือเบาะผ้า โอ้เบาะหนังสีครีมอีก โอ้ขาวจั๊วนี่มอเตอร์ไซค์เวฟ 110i รถเก๋งที่ทนที่สุดก็ต้องยกให้ALTIS ส่วนมอเตอร์ไซค์ที่ทนที่สุดก็ยกให้เวฟ100ใช่ไหม
ใช่ครับพี่
ถูกใจไหมโปรนี้
ถูกใจครับพี่
ใช้งานหนักเดินทางไกลกลับบ้านต่างจังหวัดบ่อย นะต้องถึกต้องทนมันต้องเอาตัวนี้ 6,000 ตลอดสัญญา เครื่องโคตรเดิม คานหน้าเดิมร่องแก้มเดิมฝาโปรงมอกอยู่ครบ อ้าว 6,000 ตลอดสัญญาซื้อ1คันแถม1คันไอเสมรถซิ่งจัดให้อ้าวพิมพ์อีกรอบ โคตรสุดโคตรสุดโคตรสุด
สุดโคตรสุด โคตรสุด
ไอเสมรถซิ่งนั่นของแท้แน่นอนจัดให้จริงแถมให้จริงคำไหนคำนั้นทำได้จริงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยวัยรุ่นจ๋า แก้ว